ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นชิ้นงานที่เราทำขึ้นมาชิ้นเดียวครับ ถือเป็นชิ้นงานระดับพรีเมียมอีกชิ้นหนึ่งทีเดียวครับ ด้วยความหมายของเขานั่นเองครับ ตัวไหมทองถูกแกะสลักเป็นรูปกระบี่ประกาศิตนะครับ เหมือนกับว่ากระบี่อันเนี้ยสามารถเนรมิตอะไรทุกอย่างได้นะครับ แล้วก็แกะเป็นหยินหยาง ด้านบนเป็นมังกร แต่ที่สำคัญก็คือไหมทองเม็ดที่นำมาแกะสลักเม็ดนี้ครับ ดูสิครับ ดูเนื้อเขาดิครับ โอ้โห นี่คือ top quality ของไหมทองเลยครับ แล้วก็เนื้อควอตซ์ของไหมทองก้อนนี้เนี่ยสะอาดมากๆ ด้านบนผมได้ล้อเป็นมังกรกำลังล้อคลื่นครับ ฉลุลายตรงตะกร้อนี่เป็นหลายร้อยล้านพันตำลึงครับ ดูด้านหลังกันนะครับ งานชิ้นนี้แกะสลักได้งดงามมากๆ ดูเส้นไหมทองสิครับ ถือว่าพรีเมียมครับ แหม สุดๆ ครับ งานชิ้นนี้ครับ